ครับก็เราก็ตรวจสอบง่ายๆครับก็คือดูปรินเตอร์ก่อนตอนนี้แต่ปรินเตอร์เนี่ยปรินเตอร์ Canon เนี่ยมันออฟไลน์อยู่หรือเปล่าสีมันจางตัวปรินเตอร์ตัว zanimage มันไปทำงานก่อนเครื่องหมายถูกอยู่ที่ตัวนี้ใช่ไหมเวลาเราสั่งปริ้นมันจะไปออกที่ zanimage และ zanimage ถึงจะไปสั่ง เครื่องปริ้นอีกทีหนึ่งเครื่องปริ้น อันนี้ไม่ได้ปริ้นอะไรเลยเนี่ยไม่ได้กำหนดเลยว่ามันออกอะไรเนี่ยก็คือ redirect enable ออก printer Canon ไม่ได้กำหนดปริ้นไว้เราทดสอบไม่ง่ายแล้วก็เปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมาตัวหนึ่ง พิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้นะครับพิมพ์อะไรก็ได้ แล้วก็สั่งปริ้นดูสั่งปริ้นปุ๊บ มันอยู่ที่ zanimage ใช่ไหมปุ๊บก็กดปริ้นปุ๊บจะมีกรอบตรงเรืองโผล่ขึ้นมาเนี่ย ปุ๊บ เครื่องปริ้นใช้งานไม่ได้หรือเปล่า ฮัลโหล โกแดนจะปริ้น PDF จะ ปริ้น PDF ไปส่งเขาเหรอ อ้าว ทำไมถึงส่ง PDF ไปให้เขาอ่ะ แล้วทำไมไม่ปริ้นกระดาษไป ให้เขาดูไปเลย เออ มันไม่ออกมันไม่ได้เป็น PDF ก็คือเวลาออกมามันจะออกมาเป็นรูป เดี๋ยวนะ เอาใหม่ใจเย็น เครื่องปริ้นเนี่ยเครื่องปริ้น Canon น่ะเปิดหรือยัง อ้าว <laughs> ไม่ได้ต่อเครื่องปริ้น แล้วมันเครื่องปริ้นไปต่ออยู่ที่ไหนล่ะ เครื่องนี้ไม่ได้ต่อเครื่องปริ้น โอเค เข้าใจแล้วแล้วเวลาปริ้นใบตรวจให้ประชาชนเขาทำยังไง เครื่องนี้ test อย่างเดียวแล้วก็ copy ไฟล์ไปปริ้นเครื่องนู้น เข้ารหัสแล้วปริ้นได้เลยเครื่องนู้นมันแชร์อยู่หรือเปล่า แชร์ปรินเตอร์อยู่หรือเปล่า แชร์ปรินเตอร์ก็มาทำไมไม่แชร์ไปเลยล่ะ อ้าว งงก็คือทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากอีกละคือจริงๆแล้วก็คือหลักการนะก็คือไอ้เครื่องปริ้นเนี่ยที่นู้นเนี่ยแชร์แล้วก็มาแชร์ปรินเตอร์เครื่องนี้ให้มันมองเห็นไอ้เครื่องนี้เวลาปริ้นมันก็จะไปโผล่ที่นู่นด้วยเท่านั้นแหละ เดี๋ยว งงเลยทีนี้ เดี๋ยว มันต้องกลับไปเซตที่ zanimage โอเคแล้วทำไมต้องมี zanimage ด้วยผมถาม ในเมื่อมันไปปริ้นที่นู่น printer path อ๋อก็คืออ้าวแต่เวลารับ เดี๋ยว เวลารับก็รับผ่านในโปรแกรมตัวนี้อยู่แล้วนี่นามันก็เป็นแลนอยู่แล้วนี่ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นแลนอยู่แล้วปกติเวลารับเนี่ยรับผ่านโปรแกรมตัวนี้ใช่ไหม โอเคเข้าใจละแสดงว่า เซตไว้ผิด งั้นก็ใช้ความสามารถของ zanimage นี่แล้วกัน ก็คือ โอเค ไปให้มันไปอยู่ ที่ อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็คือดูที่หน้าจอนะ ฮัลโหลอยู่ที่ไดซีนะ ผลเบรก อ่ะเสร็จแล้วในเนี้ยสร้างโฟลเดอร์เป็นเดือนไปเลยอันนี้เดือนอะไร เมษา โอเคเอ้ยผมพิมพ์ผิดก็ต้องเป็นยนต์เนาะ อ่ะโอเคอ่ะอันนี้นะมันมีประโยชน์ก็คือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ save ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ save มัน ไปที่ save ไปเลือกโฟลเดอร์ในไดซี ใน C ผิดอันเดี๋ยวแป๊บนึงมันหมุนอยู่ ก็คือ ที่สนวเขาบอกว่าให้เก็บผลเบรกไว้3 ปีอ่ะเราทำแบบนี้เลยก็คือ เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะผลเบรกอ่ะผลเบรกเดือนเมษา อ่ะ ไอ้รถคันเมื่อกี้สมมุติว่า ไอ้4ตัวหลังมารหัสอะไร จำได้ไหม อาจจะจำได้ไหม39อะไร3989สมมุติเอาอ่ะแบบนี้นะเราไปเปลี่ยนเราเองนะคือหลักการก็คือ show dialog มาไม่ทับ always show dialog โอเคเซฟตามนี้แล้วกัน save อ่ะโอเคจบอ่ะไปเปิดโปรแกรมของบริษัทนี้ขึ้นมา อันนี้ มันชื่ออะไร ค้นหา แล้วก็พิมพ์เข้าไปเมื่อกี้3989ใช่ไหม ผิดแค่นี้มันน่าจะ กดค้นหาน่าจะเจอไหม มันเก่งพอไหม ต้องหาจากวันที่ด้วยเอายุ่งกันใหญ่ทำไมมันไม่เก่งวะเอางั้นหาเลยอ่ะหามาวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม จำมากดเลือกไป วันที่ถึงวันที่เท่านี้อ่ะกดปุ่มค้นหา โอเคคันไหน ปึ๊บ ชลบุรีเนี่ยเหรอจังหวัดเดียวกับผมเลยนะ กดสั่ง print double click ขึ้นมาให้มันเป็นผลเบรก กดปริ้นปึ้ง มี dialog โผล่ขึ้นมาเมษา ที่จริงอ่ะควรจะ อันนี้เป็น PDF เลยนี่เลือกเป็น PDF แล้วก็เลือกเลยมันเบอร์มันอะไรทะเบียนอะไรเอาพิมพ์เข้าไปให้ครบเลย ทะเบียนอะไร ก็ที่จริงแล้วสนวสั่งทำทุกคันไงพี่ในโกแดงก็คือเขาบอกว่าให้เก็บผลเบรกไว้3 ปีในการตรวจสอบแต่ว่าแทนที่เราจะเก็บเป็นกระดาษแล้วก็เก็บเป็นไฟล์ซะ อันนี้เราไม่ปริ้นเมื่อกี้ผมเลือกผิดเดี๋ยวนะเข้าไปแป๊บหนึ่งใจเย็น เข้าไปที่ไดซี เข้าไปที่ผลเบรกกับตัวนี้ เมษามันก็จะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาเห็นไหม วันนี้ที่ผมสั่งให้เลือก เป็นเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาที่จริงมีมันน่าจะควรจะมีปีด้วยมันจะได้รู้เป็น6 7 6 8 6 9นะมา3 ปีนะ มาคราวนี้ ก็ทำทุกวันมันก็จะมีไฟล์นี่โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเปิดก่อน จบก็เอาเนี่ยไปเปิดให้เขาดูเข้าใจเนาะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ทำอีกคันนึงเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งก่อน ผมเข้าใจละ ต้องไปตั้งใน zanimage ทีนึงก่อน ปึ๊บ ก็ทำครั้งเดียวได้ประโยชน์เลยดีจะได้ ไปหนึ่งประหยัดกระดาษเพราะเขาไม่ได้บอกนี่ว่าต้องเก็บเป็นกระดาษใช่ไหมเราเก็บเป็นไฟล์ค้นหาง่ายแล้วก็เรียงตามเดือนตามปีไปงงไหม ถ้างงถามนะเป็น PDF ปึ้งอันนี้เมื่อกี้เราเอา redirect เราก็ไม่ปริ้นเราก็เจลปุ๊บเป็น general ซะ ปึ้งปึ้งโอเคฉะนั้นที่ zanimage ก็เซตแค่นี้แหละหนึ่งก็คือเซตให้มันเป็นตามชื่อก็คือผลเบรก เดือนเมษาพอมันเป็นอีกเดือนหนึ่งอ๋อมันขึ้น dialog อยู่แล้วเราไม่สนใจมันอยู่แล้ว โอเค ลองสิ ลองเลยเมื่อกี้มี2คันใช่ไหม ปึ๊กเข้าไป ปึ๊กเข้าไป กดค้นหาสิ แล้วก็ที่จริงโปรแกรมค้นหามันน่าจะเก่งกว่านี้นะ เสียดาย ใช่ที่จริงมันน่าจะลองหรือยังอะว่ามันค้นไม่ได้ มันน่าจะค้นได้นะไม่งั้นมันคงไม่สร้างปุ่มขึ้นมาค้นหาหรอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาลองลองปริ้นอันนี้ก่อน ถ้าเป็นผมเขียนผมก็จะเขียนให้มัน search หมดทุกตัวอักษรเลยไง เฮ้ยไม่ขึ้น โอเคคันไหน กดปริ้น ปุ๊บจะขึ้น dialog แล้วก็ใส่ทะเบียนลงไปแล้วทำไมทะเบียนเดียวกันอ่ะ5 กจ4449ไม่ต้องใส่จังหวัดหรอก เพราะโอกาสซ้ำกันไม่มี4449ตึ้ง save ปึ้งเสร็จจบ สังเกตเมื่อกี้เห็นกรอบเรืองๆไหม คราวนี้ลองกลับไปดิลอง search เมื่อกี้สิ5กจ5กจ4449กจ4449กดค้นหาสิ มันก็ค้นได้นี่ เพราะนั้นเวลาคุณ ใช่เราลองไหมเนี่ยเผื่อมันอาจจะเก่งกว่านี้4449มันไม่เก่งว่ะโอเคได้แค่นี้ มันไม่เก่งเนาะ โอเคถ้างั้นแต่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมลืม เดี๋ยวไปทำเอาเองแล้วกัน ถ้าเป็นผม ทำตัวใหญ่จะได้ไม่ต้องทำเยอะๆก็คือปี67แล้วเอา67เนี่ยไปใส่ไว้ในเมษา นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเรามาค้นเนี่ย มันก็ค้น67ทั้งปี เพราะว่ามันแยกเดือนอยู่แล้วถูกไหม พอปีหน้าเป็น68 69 70จบพอ71ลบทิ้งเลย เพราะเขากำหนดไว้3ปีถูกไหมแต่ว่าไม่ต้องกลัว ไม่มีทางเต็มเพราะว่าไฟล์มันนิดเดียวไฟล์มันเท่าไหร่ เดี๋ยวดูไฟล์ดิ ไฟล์แค่70กว่าเองนี่ไงไซส์60กว่า ควรจะทำเลยเพราะว่ามันไม่ได้เสียเวลาเกินนาที แล้วมันจะมีประโยชน์สมมุติว่านายช่างมาถึงบอกเอ้ยคุณค้นปีนี้ไหมผมดูซิเดี๋ยวนายช่างรอแป๊บหนึ่ง แล้วเปิดนี้ให้ดูเขาจะบอก เข้าใจทำเนาะนะเวลาคุณเข้าสมมติว่าคุณมีเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามันก็จะมีเป็นเดือนเดือนไหมแล้วใน1เดือนเนี่ยตรวจไปกี่คันเราก็นับอย่างนี้ได้ด้วย นึกออกไหม จบ นั่นแหละแล้วก็ถึงเวลาก็เสียบแฟลชไดรฟ์ก๊อปปี้ไฟล์แล้วไปปริ้นเอา นะเข้าใจเนาะ ไม่ต้องเพราะว่าในกรณีนี้ ในกรณีนี้ถ้าตรออื่นตรออื่น หรือจริงๆปรินเตอร์เดี๋ยวนี้มันก็ถูกแล้ว 2-3 พันบาทอ่ะ มันจะไปที่ตัวคำว่า redirect เนี่ยกด enable ทีนึงแล้วก็ไปที่ปรินเตอร์ที่เสียบอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้ไง แต่อีกวิธีหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือถ้าเครื่องนู้น มันแชร์ปรินเตอร์ไว้เราก็มากดแชร์ปรินเตอร์ตรงนี้แล้วก็ add network ตรงนี้ มันก็จะไปมองเห็นปรินเตอร์ของอีกเครื่องหนึ่ง อันนั้นอย่างเจ๋งเลยแต่ต้องอยู่วงเดียวกันนะ มันก็จะไปปริ้นข้ามเครื่องกันได้เลยมันก็ไปปริ้นเครื่องนู้นได้ แต่อย่าไปทำเลยก็ถ้าถนัดแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ไปเนาะ โอเคเข้าใจแล้วเป็นเนาะโอเค